ค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Girl Channel นะคะ วันนี้เรามาที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อที่เราจะนั่งรถไฟใต้ดินขึ้นสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ แล้วก็ไปโผล่ที่ โผล่ที่หัวลำโพง หัวลำโพงนะคะนี่คือหูลำโพงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่ดูสภาพด้านหลังนะครับ ทรุดโทรมหน่อย
อ้าวมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่อยู่ด้านหลัง สถานีบางซื่อนะครับ มีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะและแท็กซี่จอดรอ แล้วก็ร้านอาหารนกพิราบ ดูบรรยากาศ ดูเด็ก นี้เราจะไปหัวลำโพงกัน ตรงนี้เป็น เอส ซี จี เดี๋ยวเราเดินข้ามกันไป
ระวังรถด้วย เดี๋ยวจะโดน โดนรถ
ข้างหน้านี้เป็นทางลงใต้ดินนะครับ สถานีรถไฟใต้ดิน นี่สถานีรถไฟใต้ดินสายสีน้ำเงิน
เราเคยลองมาขึ้น เราเคยลองมาขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็คือขึ้นไปสอบนะคะ ขึ้นขึ้นไปสอบเข้าปหนึ่งแต่สอบไม่ผ่าน เพราะว่าไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ เล่นแต่เกม
ฝั่งนู้นเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ นี่
บันไดสูงชันเหลือเกินนะฮะ ใต้สถานีนี้ก็จะมีทางเชื่อมไปขึ้นสถานีสายสีแดงด้วย
ตรงนี้เดินไกลอยู่เหมือนกัน ไปเราเลือกซื้อบัตร อ่าเรามาเลือกซื้อบัตรกัน
เรามาเลือกซื้อบัตรกันนะคะทุกคน
เข้าไปที่
หนูกลัวเข้าใจไหมว่าคนกลัว
ตัวอะไร
หนูกลัวมันหนีบ เพราะเวลามันหนีบคือมันเจ็บมาก แล้วคือมันลงตรง
นี่เราก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับนะ หลังจากลงมาชั้นแรกเราก็ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ดินนะครับ ใต้ดินบางซื่อ จะไป หัวลำโพง คนรอเยอะอยู่พอสมควร น่าจะแน่นนะครับ
นี้สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ทุกคนรอรถเยอะอยู่นะฮะ ไม่รู้คนจะเต็มขบวนไหม รถเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้ ดู
ไม่มีคนออกนะมีคนเข้าอย่างเดียว เข้าไป
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสาร
ที่
ใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
ไปไปตรงนี้แล้วไม่เหมือนกัน ก็ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งนั่งรถไฟไม่ได้นั่งนะคะ ยืนไป ยืนบนรถไฟไปที่หัวลำโพงนะคะ เพราะเราไม่ได้นั่ง เรา โลกหมุน โลกหมุนนะทุกคน โลกหมุน โอเค ก็คือเรายืนบนรถไฟเพื่อที่เราจะไปหัวลำโพงนะคะ มีบางคนบอกว่าทำไมถึงต้องยืนด้วยล่ะ เรายืนที่เต็ม
สถานีต่อไป สถานีรัชดาภิเษก Next station รัชดา
ได้ อืม ถึงยัง
ตอนนี้จะถึงแล้วคือยืนรถคือยืนบนรถไฟจนจนปลายเท้ามันเริ่มแดงแล้วทุกคน เริ่มจะพูแล้วก็จะกลายเป็นแดงแล้ว
ขึ้น
ขึ้น อ่าอ่า
ขึ้นรถไฟจากบางซื่อนะฮะสายสีน้ำเงินมาหัวลำโพง
นานมาก
นานมาก <laughs> คือมันอ้อมโลกเลยฮะมันไกลจริงๆมันสะดวกแต่มันไกลนะ
เนี่ย นี่คือหนทางการอ้อมโลกนะคะทุกคนใครอยากมาอ้อมโลกนะคะคุณมาตอนวัน วันที่ ไม่มีคนดีกว่าเพราะว่า คือมันต้องยืนในทุกคน
เพราะว่า ตอนที่เรายืนรอรถอยู่นั้น สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ แต่ว่า ขณะนี้ที่เราถึงเนี่ย สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาที ถือว่า นานอยู่เหมือนกัน เกือบสี่สิบนาทีเลย
วิ่งอยู่ค่ะ
ไม่เคยเกือบนะสี่สิบนาทีนะเพราะว่า สามโมงสี่สิบ
มันอยู่ในเกมเดนนั้นเลย
จนถึงสี่สี่โมงนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้ว
ทุกคนทุกคนว่า
แล้วจากสี่โมงเย็นนะสิบหกนาฬิกาจนถึงสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็ อีกยี่สิบนาทีเป็นสี่สิบนาที เกือบชั่วโมงนะครับ
ทุกคนทุกคนว่าไหม
สี่สิบนาทีจาก
เหมือนเกม
บางซื่อ มาถึงหัวลำโพงนะรถใต้ดิน
ไม่คิดจะแบ่งให้หนูพูดบ้างเลยเหรอ
อ้าวพูดเอา
ทุกคนทุกคนคิดว่าในนี้มันเหมือนในเกมเดินนั้นไหมทุกคนมันเหมือนมากเพราะว่าเกมเดินนั้นเนี่ย บางทีเราไขห้องเราเกิดเสร็จแล้วมันมีรูปภาพแบบเนี้ย
รูปภาพแบบไหนอ้าว
มันมีรูปภาพแบบว่าคนต้องซักผ้า คนต้องซักผ้าในเกมเดินนั้นนะทุกคน แต่เราจะไม่สปอน เราก็ไม่เล่นด้วย เพราะเราไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์
นี่เราก็จะออกที่ หัวลำโพงนะครับ ถึงแล้วครับ หัวลำโพงใช้เวลา สี่สิบ กว่านาที ตีไปว่า ห้าสิบ นาทีนะ ถ้าเดินอยู่ใต้สถานีด้วย เดินซื้อตั๋วเดินเข้าสถานี ถือว่า ง่ายๆเลยชั่วโมงหนึ่ง
ว้าว เรามาถึง
นี่เราถึงหัวลำโพงแล้วนะครับ สถานีกรุงเทพ จริงๆไม่ใช่สถานีหัวลำโพงแต่เป็นสถานีกรุงเทพ อ้าว ป้ายสถานีกรุงเทพตรงนี้หายไปนะครับ กลายเป็นป้ายใหม่